อ่าตัวหอมเลยทุกคนเลย อ่ะทักทายสบายดียามเช้า วันนี้ก็เฮาได้มาหน้าคือเก่า หลังจากเขาลงมาแต่ป่าแล้วก็เฮาก็ได้มาหน้า มาหน้ามาหาเลี้ยงงูเลี้ยงควายแหละมาแล้วก็เฮาได้ไปหา เห็ด เห็ดตาบเขาดอ นี่เขาว่าเห็ดตาบเขาดออ้อเฮาก็สิได้ไปหา วันนี้มาหน้ามากับเมไปหาเห็ดตาบกับไปหากับเมนะ เห็ดตาบนี่มันออกตามโคก เขาเจ้าเอานะเฮาก็สิได้ไปหาเลาะ เอามาหน้าเอางูเอาควายอ้อแล้วเราก็ได้ไปหาเห็ด ตอนนี้เราก็ได้มาหา เห็ดแล้วก็ฮอดโคกบ่อนที่เราจะหาเห็ดแล้วนะไม่ไปทางนั้นเราเลาะมาทางพี ไปหาเห็ดยายกันหานะ หาลองเบิ่งมันสิได้บ่หรือมันบ่ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะถ้ามันได้แล้วก็เราก็ได้ แกงกินเลยมื้อนี้ ตอนนี้เลาะหาเห็ดยังบ่ได้จักดอกนะ เมยไปเติบเลย เขาว่าให้ตาบเขาดออ้อเราก็ได้เลาะมาหาเลยบ่มี เฮาสิเลาะไปหาต่อพูนมันย่างเลาะไป บนป่าบนดงไปนี่แหละทุกคนเลย หาเห็ด เห็ดตาบนะทุกคนเลย มันอ้ออยู่แต่มันเทามาเลยมันเปื่อยมาเลยนะ เอาไปหาเลยบ่มี มันมดป่านมันบ่ได้ได้ นะ นะหน่อไม้กะ นะมันออกดอนนี่นะหลายเต็มเบิดดอนนี่นะ แต่มันเปื่อยมาเลยนะทุกคนเลย นะ นี่ก็ มันออกวังสองสามมือหลังนะ เข้าไปหามื้อนี้แล้วบ่มี ป่าแถวนี้ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะต้นไม้เป็นป่ายามเห็ดอ้อเขาก็ได้มาหาเห็ดเลาะหาเห็ด มันก็กระหอกกระแตก็ยังมีนะเป็นแล่นเป็นหนังนะ แถวนี้ เห็นบ่ อืมตอนนี้เฮาก็ หาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจักดอกนะเฮาก็สิได้เลาะมือหา ผู้แหละเบิ่งงูเบิ่งควายเฮา เลาะหาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจักดอก นี่ข้าวเขาเจ้าว่าเฮ็ดอ้อเฮามาเลาะหาก็ บ่มี เสียงในยังมี เสียงนกก็หลายทุกคนเลย เสียงใน ตอนนี้เราก็เริ่มมาเคยจะฮอดหน้าเขาแล้วนะ ต้นไม้ใหญ่ก็ยังหลายอยู่เลยทุกคนเลยอยู่นา ต้นใหญ่ๆทั้งหมดแถวนะ ตอนนี้กำลังจะฮอดหน้าเขานะ ไปหาเห็ดก็บ่ได้จักดอกเห็ดก็ได้ เอาเห็ดโหออมควายไว้ เทงเขากะฮอดเดินเฮานะมันนี่ อ่ะโอเคตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดเทงหน้าเฮาแล้วนะเฮาไปหาเห็ดตาบตามโคกก็บ่ได้หยังนี่ข้าวเขาเห็ดตาบอ้อเฮาไปหา ก็บ่ได้ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเฮาก็มีของกินอยู่นะมันนี่นะนี่ ปลาเย็นตัวนึง ทึกเบ็ด แม่ใส่เบ็ดแต่เมื่อวานเมื่อก่อนผู้ขังเลยขังไว้เฮาสิได้มื้อนี้มาอ้อมใส่ผักอีเลิศนำแล้วก็ยอดสไลด์นำ เฮาตอนนี้เฮาสิได้ไปเอา ผักอีเลิศก่อนแล้วก็ยอดผักสไลด์ตอนนี้เฮาก็ได้มาขอผักอีเลิศนำเขาเจ้านี่นี่เทงพี่น้องกันได้เลยนี่ก็ ผักอีเลิศหลายดอกนี่นะป่าผักอีเลิศทั้งหมด เอามือออมใส่ปลาเย็นก่อน จำนี้ฮะก็พอละจำนี้นะ เจ้าก็มาเลี้ยงงูเลี้ยงควายคือเดียวนะทุกคนเลย งูควายก็เจ้าก็หลาย ต้นไม้ก็ยังหลายอยู่นะทุกคนเลยต้นไม้ใหญ่ส่วนหลายไม้เปื่อย อยู่แถวหน้าเขานี่ ต้นนี้ก็ ทางหน้าก็ ทางนั้นก็ถงนากว้างกว้างพุ ยาวลงไปพูนถงนา แปกันกับบ้านจอมหาดทางนั้นนะ เอาอ้อมใส่ยอดสไลด์ขี้นกนะทุกคนเลย นี่ยอดสไลด์ก็ ใส่ผักอีเลิศนำ ให้มันขมมาลำมาลำจะหน่อย แซ่บนะอ้อมอินใส่ ยอดสไลด์นะ ตอนที่ขึ้นฮอตทีงแล้วก็มีเฮาดังไฟทา นี่ เฮาสิโคปลา อ้อมมาอีดเลยมันนี่ เมนูอ้อมปลาจีนใส่ผักสไลด์แล้วก็ ใส่ผักอีเลิศนำ นี่นะปลาจีนนะทุกคนเลยโตใหญ่เติบเลยนี่ ใส่เบ็ดถึกเบ็ด เราจะโคกันมานี่ ปลาเอาได้โคแล้วนะ ใส่หม้อ อ้อมเลย เมนูอ้อม ปลายีด อ้อมใส่ผักอีเลิศแล้วก็ ยอดสไลด์นำ น้ำใส่จังหน่อย
มาดูมาหน่อยนะ
เจอเกือบเพิ่งโน่นนะเชื่อทัด
อืม
เชื่อหรือเปล่า
อืม ซื้อหลายก็แซ่บหลาย สมมติมันบ่แย่
เชื่อจังน้อยเบอเออทำนั่นละ
ผมก็ได้
ซอยผักอีเลือดนะเสือนะเออมันหอม
ต้องคนเลย
นี่โอเคตอนนี้ก็แล้ว
เอาผ้ามาปิด
เราได้ค้างหม้อขึ้นนะมันนี่ ไฟก็ลุกอยู่นะจะน้อยได้กินนะทุกคนเลย ว้าตัวหอมเลยทุกคนเลย กำลังฟดจะน่าจะสุก เออน่าจะสุกแล้วทุกคนเลย ชิมก่อน โอเคละ ตื่นปลุกสลดจะหน่อย ตื่นเกลือนำหน่อยหนึ่ง จางอยู่ อบจะหน่อยจะป่ง สุกแล้วสุกให้มัน เปื่อยๆจะหน่อยก่อน โกโก้โกโก้โกโก้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อ๋อเดี๋ยวโอเค บวกน้อยโหด
บ่มีเลย เปื่อยจะเจอบ่เฮ้ย
เปื่อยแล้ว หนังจนแห้ง
จะเงียบเงียบ
นี่ออมเอ็นเขากะ สุกแล้วนะมานี่ อ่ะออมเอ็นเขาก็ได้สุกแล้วทุกคนเลยมากินข้าวเทงน้ำกันมานี่ออมเมนูออมเอ็นใส่ผัก สไลด์ได้แล้วก็ผักอีเลิศนำ ใส่หัวจีไข่ ตัวใหญ่ลายอ้อมบนเปื่อยไปไหน
โอ้ย
ใช่ปะ
สั่งเปื่อย ไอ้ไปเปื่อยจังหน่อยนึง
อ่ะนี่ก็หลังจากเฮาลงมาแตะป่าแล้วก็มาหน้ามาหาเลี้ยงงูเลี้ยงควายคือเก่า ขึ้นป่าที่นี่กับพ่อบ้านดองพ่อบ้านดองเพิ่นมาขึ้นนำ นี่ก็ลงมาเพิ่นก็ได้มือบ้านเฮาก็ได้มาหน้ามาหน้าก็ได้ยินข่าว ก็เจ้าว่าได้ เฮ็ดตาบว่ะเฮ็ดตาบเขาดออ้อได้ เฮาก็เลยมาหามาหาก็บ่ได้จักดอกบ่ได้จักดอกก็บ่เป็นหยังเฮาก็มีของกินเฮาอยู่นะ อ้อมปลาเย็นมื้อนี้นะใส่ยอดสไลด์น้ำแล้วก็ผักอีเลิศ อืมกินก็แซ่บอยู่ มาวันนี้ก็คลิปเฮาก็จบลงเพลงนี้คลิปหน้า พอกันไหมขอบใจผู้ติดตามและรับชม